วันนี้ เราจะมาชมการรีวิวของยันม่า39แรงค่ะ โฟร์วิวจับ4ล้อนะคะ เครื่องเกียร์ปั๊มแน่นมากค่ะคันนี้ เสียงนิ่มมากค่ะ ยันม่าคันนี้สวยมากค่ะลูกค้า โฟร์จับ4ล้อนะคะ เป็นเครื่องยนต์3สูบค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วง บ่ายๆนะคะ ของวันที่ 4 กรกฎาคม 2563 ค่ะ วันนี้ทางร้านรถไถมือสองสภาพดีเหล่าดีก็มีรถเข้ามาใหม่ค่ะ เป็นยันม่า39 แรงค่ะ คันนี้สวยมาก คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 59 ค่ะ ใช้งานได้ 3,500 ชั่วโมงค่ะ เครื่องยังแน่นๆอยู่เลยค่ะลูกค้า เครื่องเกียร์ปั๊มดีค่ะ คันนี้เสียงเพราะค่ะ เสียงนิ่มมาก เดินเรียบค่ะ เครื่องยนต์ เพิ่งเข้า มาเมื่อเช้าค่ะเพิ่งถึงร้านเมื่อเช้านะคะคันนี้ สีเดิมๆทั้งคันเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบยันม่า39แรงต้องคันนี้เลยค่ะ เป็นเครื่องยนต์3สูบค่ะ EF 393T คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์2ชิ้นค่ะเป็นมีดด้านหน้าแล้วก็เป็นผานพวน 22x5 ใบ LCS ค่ะ คันนี้ยางดี4เส้นเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ ขายไม่แพงค่ะคันนี้ขายในราคา 279,000 บาทค่ะ 279,000 บาทพร้อมอุปกรณ์2ชิ้นสวยๆเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้าชมแวะ เทสรถได้นะคะร้านเปิดจันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะที่ตำบลบ้านหว้าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ โทร 098-260-1158 ค่ะ 098-260-1158 ทางร้านส่งฟรีภายใน200กิโลเมตรแรกค่ะแล้วก็ขายเงินสดค่ะสมาชิกธกส.สามารถขอเอกสารยื่นกู้ผ่านธกส.ได้ค่ะ สถานแน่นๆเลยค่ะคันนี้ ท่านใดสนใจนะคะก็โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะที่เบอร์ 098-260-1158 ร้านรถไถมือสองสภาพดีเหล่านาดีขอนแก่นก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านหว้าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอยันม่า39แรงเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ